งานออนไลน์ที่ได้เงินเร็วปี 2564 มีอะไรบ้าง มาติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2564 วันนี้เรามาพบกับรายการ LMI Station รายการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานผ่านงาน entertain สำหรับพุธนี้พบกับดิฉัน คัทยาภูเจริญสุขผู้ดำเนินรายการ เราจะมาพบกันทุกวันพุธนะคะ เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ วันนี้เราจะมาพูดถึงงานออนไลน์ที่ได้เงินจริงปี 2564 ค่ะ งานออนไลน์ที่ได้เงินเร็ว และได้รับเงินจริงปี 2564 นะคะ การทำงานออนไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการหารายได้ในปัจจุบัน ทั้งที่เป็นรายได้เสริม แล้วก็สำหรับบางรายก็อาจจะทำงานออนไลน์ได้เงินจริงจนมากพอแล้วนะคะ ก็จะเป็นรายได้หลักเลยทีเดียวค่ะสำหรับการดำเนินชีวิตนะคะ อีกทั้งการทำงานออนไลน์ไม่จำกัดอายุ แล้วก็ไม่จำกัดเพศด้วยนะคะ แล้วก็เพราะว่าคุณก็สามารถทำงานออนไลน์ได้กันทุกคนนะคะ ถ้าหากคุณมีความสามารถพอค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถทำงานออนไลน์ได้เงินจริงนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้การเกิดรายได้เข้ามาทั้งในรูปแบบเงินจริงๆ แล้วก็เงินเข้าในบัญชี e-wallet นะคะ โดยในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมความเข้าใจและการนำเสนอช่องทางการหารายได้เสริมสำหรับคนยุคใหม่ที่มีความต้องการหาอาชีพเสริมอาชีพที่ 2 ไว้สำหรับงานแล้วก็รายได้ของท่านนะคะ เราจึงได้ค้นหาและสืบค้นข้อมูลงานออนไลน์ได้เงินเร็วนะคะ ซึ่งเป็นการทำงานออนไลน์ได้เงินจริง ไม่หลอกลวงมาให้คุณได้ศึกษาและพิจารณาไว้เป็นแนวทางในการพัฒนาและเป็นอาชีพต่อไปค่ะ กับบทความงานออนไลน์ได้เงินเร็วปี 2564 ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะงานออนไลน์อาชีพที่ 1 นะคะ งานถอดเทปเสียง งานออนไลน์ได้เงินเร็ววิธีง่ายๆ ด้วยการรับถอดเทปเสียงงานออนไลน์ได้เงินจริง กับงานถอดเทปเสียงนี้นะคะ เป็นการรับจ้างทำงานคีย์ข้อมูลที่ได้รับจากการเก็บข้อมูล ซึ่งอาจจะมาจากการทำวิจัยการสัมภาษณ์ และการบันทึกบทสนทนา ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ว่าจ้างจะเป็นเหล่านักวิจัย อาจารย์ หรืออาจจะเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ซึ่งต้องการผู้ช่วยในการถอดความและพิมพ์ข้อมูลที่เก็บมาด้วยนะคะ วิธีการบันทึกเทปเสียงให้ออกมาเป็นเอกสารหรือไฟล์เอกสาร เนื่องจากไม่มีเวลามากพอนะคะ ที่จะมานั่งถอดเทปเสียงหรือไฟล์เสียงด้วยตัวเอง ประกอบกับหลายครั้งที่ในการทำงานวิจัยจะมีงบประมาณในส่วนของผู้วิจัยหรือผู้สั่งข้อมูล โดยสามารถนำมาใช้จ่ายเป็นค่าตอบแทน ให้ผู้ที่ทำงานถอดเทปและถอดเสียงข้อมูล ซึ่งเป็นงานออนไลน์ได้จริง งานออนไลน์ที่2นะคะ งานได้เงินจริง งานป้อนข้อมูลวิจัยที่เป็นสถิติ งานวิจัยเชิงปริมาณ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีผู้สังเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลที่เป็นแบบสอบถาม ลงในระบบหรือโปรแกรม เพื่อทำการคำนวณให้ได้ผลที่เป็นตัวเลข แล้วจึงนำไปวิเคราะห์ต่อเพื่อตอบคำถามและวัตถุประสงค์ของการวิจัย ดังนั้นกระบวนการนี้จึงจำเป็นต้องอาศัยคนที่ต้อง มารับงานป้อนข้อมูลลงโปรแกรม เพื่อให้งานมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นงานออนไลน์ได้เงินจริง เพราะนักวิจัยหลายท่านไม่เชี่ยวชาญในการพิมพ์ข้อมูล โดยเฉพาะนักวิจัยรุ่นเก่าที่ไม่ค่อยถนัดในการใช้เทคโนโลยี ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องมีการป้อนข้อมูล และการรับจ้างพิมพ์ข้อมูลเข้าโปรแกรม ดังนั้นโดยหากคุณกำลังมองหางานออนไลน์ได้เงินจริง งานนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้คุณมีรายได้เสริมที่บ้านได้ งานที่ 3 งานออนไลน์ได้เงินจริง คีย์โน้ตดนตรี งานคีย์โน้ตดนตรี พิมพ์โน้ตเพลง แม้ว่าจะเป็นการหางานออนไลน์ได้เงินจริง และเป็นงานเสริมที่เฉพาะเจาะจง หรือเฉพาะกลุ่ม แต่หากคุณมีทักษะในการอ่านโน้ต และสามารถใช้โปรแกรมเขียนโน้ตดนตรีได้ ก็สามารถรับงานออนไลน์ได้เงินจริง การเขียนโน้ตดนตรีได้ทันที ถึงแม้ว่าจะมีผู้ว่าจ้างน้อย และต้องอาศัยทักษะความรู้เฉพาะทาง แต่ถ้าหากคุณคือคนที่มีทักษะงานนี้ งานออนไลน์ได้เงินรูปแบบนี้จะเหมาะสมกับคุณมาก ซึ่งสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคุณได้ไม่น้อย โดยอัตราค่าตอบแทนอาจจะคิดเป็น 100-300 บาทต่อ 1 เพลง โดยเฉพาะบทเพลงที่เป็นเพลงคลาสสิก ซึ่งมีความยาวไม่ต่ำกว่า 10-20 หน้า คุณอาจจะได้ค่าตอบแทนครั้งละ 500-1,000 บาทเลยทีเดียว แต่การรับงานออนไลน์ได้เงินจริง พิมพ์โน้ตดนตรีนั้น จะต้องระวังและพิจารณาเรื่องของลิขสิทธิ์และกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาให้ดีด้วย เพราะคุณอาจจะเป็นแพะรับบาปแทนผู้ว่าจ้างได้โดยง่าย งานออนไลน์อาชีพที่ 4 นะคะ การขายรูปภาพ งานออนไลน์ได้เงินเร็วงานนี้คือการขายรูปภาพ อยากถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปเก่งต้องทำอย่างไร คำตอบง่ายๆคือ ซื้อกล้องมาแล้วถ่ายรูปเลยไม่ต้องรอ เพราะยุคสมัยนี้เทคนิคการถ่ายภาพดีๆ เจ๋งๆ สามารถเรียนรู้ได้จาก YouTube โดยหลายคนก็สามารถถ่ายภาพให้ออกมาสวยงามไม่แพ้กับช่างมืออาชีพ อีกทั้งยังสามารถนำรูปภาพที่ได้ไปอัปโหลดลงเว็บไซต์เพื่อขายหารายได้ด้วยอีกเช่นกัน หากคุณต้องการทำงานออนไลน์ได้เงินจริง การขายภาพ คุณจะต้องค้นหาความแตกต่าง หรือความเป็นตัวของตัวเองให้ได้ เพราะภาพที่ออกมาจะมีความเฉพาะ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับภาพถ่ายจากมืออาชีพคนอื่นๆ และนั่นจะทำให้ภาพขายได้โดยเว็บไซต์ที่ใช้ในการอัปโหลดภาพงานออนไลน์ได้เงินเร็วเพื่อขายนั้นก็มีมากมายหลายแห่ง ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป งานออนไลน์ได้เงินจริงอาชีพที่ 5 นะคะ ด้วยการทำแบบสอบถามออนไลน์ งานออนไลน์ได้เงินเร็วทำได้สะดวกและง่ายดายอีกหนึ่งวิธีก็คือ การทำแบบสอบถาม วิธีการนี้เป็นงานออนไลน์ไม่จำกัดอายุ ที่นิยมกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีเวลาและอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอสมาร์ทโฟน เพราะการหารายได้จากการทำงานออนไลน์ได้เงินเร็วด้วยการทำแบบสอบถามนั้นต้องอาศัยเวลาและความเข้าใจทำแบบสอบถาม ซึ่งในปัจจุบันมีมากมายหลากหลายเช่นกันนะคะ ซึ่งกลุ่มแอปพลิเคชันและเว็บไซต์เหล่านี้จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ของการให้ผลตอบแทนไว้ต่างกัน โดยที่คุณจะต้องเข้าไปทำแบบสอบถามจนครบ ก็สามารถทำงานออนไลน์ไม่จำกัดอายุได้ นะคะ แล้วก็ข้อมูลสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมทางออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน งานออนไลน์ที่ 6 ได้เงินจริง การรับงานพิมพ์เอกสาร อีกหนึ่งงานออนไลน์ได้เงินเร็วทำได้ที่ต้องอาศัยทักษะและความสามารถด้านการเขียน การพิมพ์ และการเรียบเรียงคำให้ได้ใจความ ถูกต้อง และที่สำคัญคือ ตรงตามความต้องการของลูกค้าที่สามารถรับและส่งผ่านช่องทางออนไลน์ที่แสนจะสะดวกสบายและรวดเร็ว สำหรับงานออนไลน์ได้เงินเร็วทำได้นี้นะคะ ด้วยการรับจ้างพิมพ์เอกสาร รายงานวิจัย รายงานต่างๆ และการรับงานเขียนบทความ เพราะเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้พื้นฐานด้านการพิมพ์ โดยสามารถรับงานพิมพ์เอกสารต่างๆ ทั้งการรับจ้างพิมพ์รายงาน พิมพ์หนังสือ อีกทั้งยังสามารถรวมไปถึงการรับจ้างถอดเทปเสียง การสนทนาต่างๆ ทั้งในการประชุมหรือการเก็บข้อมูลวิจัยต่างๆ ซึ่งจะยิ่งสร้างทักษะในการพิมพ์ และเรียบเรียงได้ทั้งความรู้และทักษะ และสามารถหารายได้จากงานออนไลน์ไม่จำกัดอายุ โดยเริ่มตั้งแต่ 100 ถึง 300 บาทต่อเล่ม และไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะย่ำแย่มากเพียงใดนะคะ แต่สำหรับคน ที่มีทักษะแล้วก็มีเทคนิคพิเศษนะคะในความชอบทางด้านนี้นะคะก็มีโอกาสได้ทุกที่และทุกแห่งเสมอเช่นเดียวกับ 6 อาชีพงานออนไลน์ที่เราได้คัดเลือกและแนะนำมาในวันนี้นะคะซึ่งจะช่วยให้คุณมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะและทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปข้างต้นในวันนี้นะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลจากเว็บไซต์ bkkloveholo.com นะคะ และหากท่านผู้ชมนะคะใครที่สนใจก็สามารถสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมข่าวสารต่างๆทางด้านแรงงานนะคะได้ที่เว็บไซต์ Facebook Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel LMI Station นะคะศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือค่ะและวันนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็จะฝากรายการ Good Job นะคะเป็นรายการไลฟ์สดเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างซึ่งเราจะนำเสนอทุกวันอังคารที่ 1 และ 3 ของทุกเดือนนะคะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปเราจะมีตำแหน่งงานว่างของภาคเหนือดีๆนะคะซึ่งเราจะนำมาเสนอและประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ถ้าหากท่านผู้ชมนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ถ้าหากใช่ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะขอฝากรายการ Good Job ด้วยแล้วก็สัปดาห์นี้ดิฉันและรายการ LMI Station ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าว่าจะมีอะไรในปี 2564 นั้นมาติดตามรับชมกันค่ะสำหรับพุธนี้สวัสดีค่ะ